สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน EP นี้ผมจะเอาแต้มที่น่าสนใจของเรือเบี้ยเทียมอีกลักษณะหนึ่งมาให้ดูนะครับ สำหรับ background ที่ใช้เนี่ย ใช้จากเพจนะครับ เป็นเพจปลายไทยนะครับ ของคุณทศพล ซึ่งเป็นเพจ ที่รวบรวมความรู้ทางปลายกระดานไว้ อย่างมีคุณค่ามาก เอาล่ะ ขอขอบคุณคุณทศพลนะครับ ที่อนุญาตให้เรามาใช้ได้ ทีเนี้ยเกมนี้ผมต้องบอกเลยว่า ความจริงแล้วเนี่ย ขาวชนะไม่ยากหรอก แต่เราจะมาโชว์ เทคนิค ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เอามาแบ่งปันอะไรล่ะ ดูพื้นฐานก่อน ถ้าเกิดเอาแบบไม่คิดอะไรมาก ที่บอกว่าง่ายในการชนะเพราะเราเรือรุกตรงนี้ มันก็ชนะแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า ขุดมาตรงนี้ เราสามารถเอาเบี้ยไหนลุกคาดกินเรือได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่หลังจากนี้ครับทุกท่าน จังหวะที่ไอ้ขุนดำนวลเนี่ยนะครับเขาโดนลุกเนี่ย เขาสามารถไปได้สองตาเนาะคือตานี้ กับตานี้ ทีเนี้ยปัญหามันอยู่ไหนมันอยู่ที่จังหวะมาตานี้ครับ ยังไง ดูนะครับ พอเรากินเปิดลุก 1 2 3 4 5ขึ้น6ใช่ไหมขึ้น6กิน นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดคนที่หัดไล่มาอย่างจัดเจนตรงนี้ง่ายมากนะครับง่ายมากแต่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่นะครับ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ หรือแม้เป็นมือเก่าที่ไล่หนีไม่ดีเนี่ยก็มีปัญหาได้เหมือนกัน และทีนี้เรามานำเสนออะไร สำหรับการแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดมันตกลูกนี้แล้วเนี่ยให้ชนะง่ายก็มาตรงนี้นะครับไม่ยากอะไร best move กัดตรงนี้ นะครับ จากนั้นขุนดำเขาจะวิ่งมาตรงนี้นะครับอันนี้สำคัญนะครับต้องเปิดไอ้ตัวนี้ออกนะครับ เปิดตัวนี้ออก แล้วเอาไงดีไปไหนต่อ นะครับ ที่แนะนำให้คือ best move นะครับ ถ้าเกิดไล่หนีตาอื่นสามารถไปทดลองหยอดในเพจไปกระดานกันดูได้นะครับ ตรงเนี้ยนะครับหนีดีที่สุดเนี่ย คือบางคนชอบหนีโต้ตรงนี้นะครับโต้ตรงเนี้ย ไม่ดีเท่าไหร่นะครับตายเร็วขึ้นมากๆเลยนะครับถ้าโต้มาตรงนี้เขาจะเอาเรือมาหลอกตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าฝืนสัญชาตญาณของคนทั่วไปก็คือไม่ใช่ว่าต้องโต้ให้สูงทุกกรณีนะ แต้มเนี่ยเบสฟูคือตานี้ครับ นะครับคือตานี้เนี่ยจากตานี้นะครับจากตานี้นะครับ best move เนี่ย คือตาที่หนีห่างไปครับ คือเป็นตาชอชิง7อันนี้ นะครับ ทีนี้ขุนดำว่าเข้ามานะครับซึ่งความจริงจังหวะเข้าเนี่ยเข้านี่กับเข้านี่เท่ากันนะครับ เข้าตานี้กับเข้าตานี้เท่ากันอาจจะผมแนะนำตานี้แล้วกันเพราะผมชอบอะไรที่แบบเผื่อๆไว้นะครับเข้า center ว่าเดินตามสัญชาตญาณผมจะเดินตามนี้ ทีนี้เจ้านี่หนีดีไงหนีดีมาตานี้ครับ อันนี้ความจริงตานี้ก็เท่ากันนะครับเป็นผมอันนี้ถ้าเป็นผมอันนี้ผมอาจจะ โต้สูงนิดหนึ่งนะครับตานี้ ทีนี้ อันนี้ความจริงก็ต้องฝึกมานะครับถ้าไม่ฝึกมันอาจจะพลาดได้นะครับอันนี้เข้าตอนนี้ ทีนี้ขุนดำไปไหนขุนดำไปตอนนี้ครับ ตรงเนี้ยความจริงแล้ว ถือว่าไปฝึกได้เลยนะครับตำแหน่งนี้ทำยังไงให้ชนะเร็วที่สุด นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ หนีดีที่สุดคือหนีมาตานี้ครับ สำหรับไอ้ตานี้กับตานี้นะครับเดี๋ยวพวกเราไปทดลองเล่นกันเองนะครับถ้าเกิดสนใจเราจะเห็นว่าผมจะเดินตาที่ค่อนข้าง ดีให้ดูก่อนนะกันนะครับเอา best move แล้วกัน ขุนคอ7นะครับตามเข้าไป ตรงเนี้ยไม่ว่าคุณจะเข้าตรงนี้หรือตรงนี้มีค่าเท่ากันนะแต่ผมชอบแบบอันเนี้ยไม่บังฟองเรือ ต่อไปนะครับอันนี้นี่มันมีหลายทางเลือกเหลือเกินแต่ถ้าเกิดเป็นผมเลือกตามสัญชาตญาณเลยเนาะนะครับ ผมก็ ยาวเรือตรงนี้ครับทำจังหวะหนึ่งที ของเขาถ้าไปตาเนี้ยจนไวแต่ว่าถ้าเกิดไปสองตาเนี้ยนะครับมันเท่ากัน สมมติว่า นี่ตานี้ไว้ก่อนนะครับ ตรงเนี้ย วิธีตัวนี้ง่ายๆเลย ไม่ต้องดูเบี้ยหงายนะครับอันนี้ใช้หลักของขุนกับเรือนะครับไล่เรือลำเดียวนั่นเอง ใช้แต้มเนี่ยครับเขาเรียกกันพระรามตามกวางนะครับ ตามจะมาตรงนี้ไม่ได้เนาะก็ต้องมาตรงนี้นะครับเราก็เข้าไป เข้าไป เข้าไปทีนี้ไม่ว่าดำจะเดินตานี้นะครับซึ่งคงไม่เดินแน่มันไปไวสุด มาตานี้หรือตานี้ก็มีวิธีแล้วเช่นถ้าเกิดมาตานี้ เราก็เอาเรือไปดักไว้ นะครับ เขาก็ต้องเดินขุนใช่ไหมมาตรงกับขุนเราแล้วเราก็ลุกจน ครับ แต่ถ้าว่าเขาเดิน ถ้าหนีเขาไม่หนีมาตานี้เนาะเขาหนีไปตานี้ล่ะเราใช้วิธีสเต็ปขุนไปด้านข้างครับไปกักตาเขาไว้ เขาก็จำเป็นต้องมาตรงกับเราและถูกลุกจน แต่ทั้งหลายทั้งปวง ที่แชร์ให้ฟัง มันจะไม่เกิดขึ้นครับ ถ้ามีสิ่งที่ผมแชร์ในวันนี้ มาดูใหม่นะ ตำแหน่งนี้นะครับเรือลำนี้มาลุกตุ้มเข้าให้ ขุนมาตรงนี้ จริงอยู่สามารถเอาเบี้ยหงายลุกไปชนะก็จริงแต่ต้องมาไล่หนีกันนะครับ ถ้าเราอยากจะ ให้มันเด็ดกว่านี้ทำไงยังคงยืนยันลุกครับ ฝ่ายดำก็ยืนยันหลบนะครับเพราะถ้าเกิดเข้ามุมไปดูไรอนาคตมากเขาหลบมาตอนนี้ปั๊บแต้มนี้สวยนะครับแต้มนี้สวยคือแต้มนี้เปิดลูกครับตุ้ม ตาบังคับนะครับต้องมาตานี้ จากนั้นนะครับซ้ำเติมเข้าไปอีกเบี้ยหงายลุกเข้าไปอีก พอเราดูยังคงเป็นตาบังคับนะครับไม่สามารถ หนีไปไหนได้เพราะเรือลำนี้มันกั้นเอาไว้ละจะกลับมาตานี้ก็มาไม่ได้ละ จำเป็นต้องเอาขุนเข้าตานี้ จากนั้นมีแต้มเด็ดครับ แต้มเด็ดสวยงามที่ผมชอบคือตานี้นะครับลอยเข้าไปเลย เข่าลอยเข้าไปเลย เราลองพิจารณาดูนะครับไปขุนตัวนี้มันเดินไม่ได้เนาะไม่ต้องคิดถ้าเราเป็นดำถ้าเราตัดสินใจกินขึ้นมา เขาก็จะเอาเรือเนี้ยลุกจนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกินไม่ได้ก็จะวิ่งได้ตาไหนบ้าง ก็จะมีวิ่งอยู่ในนี้นะครับ หรือมิแต่ไปวิ่งในนี้ก็ได้นะครับเพราะอะไรเพราะขาวคงยังไม่กิน กินมันอับนะครับ หรือว่า เพราะฉะนั้นตาที่เป็นไปได้ก็คือเนี่ยครับ อยู่ในแถบนี้ตั้งแต่เนี่ยครับจอจาน8ถึงยอหญิง8นะครับที่เดินได้ เพราะถ้าเกิดมาตอนนี้ไม่ได้นะครับเขาเอาไปไหนกินไม่อับนะครับ ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็มาในตอนนี้สมมติว่า มาตรงนี้แล้วกัน ถ้ามาตอนนี้นะครับ เรือคอ1คอ7เข้าไปเลยครับ ถ้าเขาลุกถ้าลุกนะครับ ถอนตัวเนี้ยที่เป็นตัวทำให้อับเนี่ย มาตรงนี้นะครับ สำหรับเรือเนี่ยขู่ลุกจนละนะครับคลายอับออกละคลายอับออกแล้วขู่ลุกจนสีดำจะทำยังไงได้ ถ้าดำเดินขุน ก็ไม่มีประโยชน์ว่าเขาจะลุกจนอย่างนี้เลยถูกต้องไหมครับทุกท่าน ดังนั้นดำจำเป็นต้องไปกันคลอง8เอาไว้นะครับ พอถึงตรงนี้ปุ๊บจบแล้วทุกท่านเห็นไหม ลองดูนะครับแป๊บหนึ่ง ลองดูกันแป๊บหนึ่งนะครับแบบมีสมาธิ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆทุกท่านทำได้ นะครับถ้ามีสมาธิสำหรับเพื่อนๆที่เก่งแล้วเนี่ยตรงนี้อาจจะดูง่ายนะครับ แต่สำหรับผู้ ที่เพิ่งเริ่มฝึกได้ไม่นานเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าท่านยังไม่เห็น คือทุกอย่างเริ่มจากง่ายไปยากนะครับ คนเราหลายคนชอบดูถูกสิ่งที่มันดูเหมือนง่ายแต่สิ่งที่ง่ายเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญของสิ่งที่ยากขึ้นไป โอเคครับ หมดเวลา ลุกครับ มาตอนนี้ นี่ไงลุกครับ โอเคนะครับเป็นการจนที่สวยงามก็ฝากไว้ให้นำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างน้อยก็ฝึกสมองของเราครับขอบคุณครับ